ที่หมู่บ้านกกอกนะครับนอกจากคดีของน้องชมพู่แล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาปี หกสาม ก็ได้มีการออกหมายจับพี่นรินทร์เชื้อคมตานะครับในข้อหาอนาจารเด็กนะฮะซึ่งผมขอเรียกพี่นรินทร์แล้วกันนะครับในช่วงนั้นเนี่ยก็มีการจับตามองอยู่ว่าพี่นรินทร์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับคดีของน้องชมพู่หรือเปล่านะครับแต่สุดท้ายแล้วก็สรุปว่าไม่เกี่ยวกันนะครับทีนี้หลังจากที่พี่นรินทร์เนี่ยถูกหมายจับนะครับก็ได้ติดต่อมายังผมนะฮะก็คือทนายรัชพลศิริสาครนะครับแกแกก็ติดต่อมานะฮะขอให้เข้าไปช่วยดูแลในคดีหน่อยนะครับผมก็เลยเข้าไปพูดคุยกับพี่นรินทร์นะครับทีนี้การพูดคุยเนี่ยผมก็ทราบมานะฮะว่ามันก็ไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนที่จะยืนยันได้ว่าพี่นรินทร์เนี่ยไปอนาจารเด็กเขาจริงๆนะครับ แล้วประกอบกับพี่นรินทร์เนี่ยก็เคยไปออกในรายการโหนกระแสนะฮะแกก็พูดชัดเจนว่าแกเนี่ย ทำคดีอะไรมาบ้างนะครับมีประวัติเป็นยังไงนะครับแกพูดหมดเลยนะฮะแม้กระทั่งแกเอาพูดตรงๆแกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดแกก็พูดนะครับก็ไม่ได้มีปิดบังนะฮะแล้วคดีอนาจารเนี่ยแกก็บอกว่าแกไม่ได้ทำนะฮะถ้าทำเนี่ยแกก็รับสารภาพแล้วนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาคดีตัดไม้เนี่ยแกก็รับสารภาพนะฮะว่าแกเป็นคนทำนะครับผมมองว่า พี่นรินทร์เนี่ยแกก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าแกทำเนี่ยแกก็คงรับสารภาพไปแล้วจริงๆอย่างที่แกว่านะครับก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะครับเพราะผมมองแล้วว่าถ้าแกไม่ได้ทำจริงๆเนี่ยนะฮะ แกก็ไม่ควรที่จะต้องได้รับโทษถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าคนไม่ได้ทำเนี่ยแล้วไปรับสารภาพให้ต้องได้รับโทษเนี่ยผมว่ามันก็ไม่เป็นธรรมกับเขานะครับก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะครับในคดีนะฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี หกสี่ นะครับศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องนะครับยกฟ้องก็หมายความว่าศาลก็บอกว่าพี่นรินทร์เนี่ยไม่ได้มีความผิดนะครับผมนะทีนี้นะครับพนักงานอัยการเขาก็ยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับผมหลังจากที่ชั้นต้นยกฟ้องแล้วเนี่ยนะฮะ พนักงานอัยการยื่นอุทธรณ์ถามว่ามีผลดีกับพี่นรินทร์ไหมก็ตอบว่าไม่มีผลดีนะครับเพราะว่าการยื่นอุทธรณ์เนี่ยหมายความว่าเขาก็บอกว่าศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาเนี่ยเอ่อเขายังเห็นแย้งอยู่นะครับก็ขอไปขึ้นศาลอีกทีนึงแล้วกันนะครับขอให้พี่นรินทร์เนี่ยไปขึ้นศาลสูงอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็คือศาลอุทธรณ์นะฮะซึ่งในส่วนนี้ก็เลยไม่เป็นผลดีเพราะว่าพี่นรินทร์เนี่ยจะต้องไปขึ้นศาลอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าชั้นต้นยกฟ้องอุทธรณ์ยกฟ้องนะครับอันนี้โอเคเลยคดีถึงที่สุดนะครับเพราะว่าศาลชั้นต้นยกฟ้องอุทธรณ์ยกฟ้องเนี่ยตามกฎหมายแล้วเขาบอกว่าห้ามฎีกากันแล้วนะครับเพราะว่าคดีถึงที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าชั้นต้นยกฟ้องอุทธรณ์ถ้าลงนะครับตัดสินว่าผิดก็อาจจะต้องไปสู้กันในศาลฎีกาอีกทีนึงนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้นการอุทธรณ์นี้ก็ไม่เป็นผลดีกับพี่นรินทร์นะครับในส่วนนี้นะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าศาลอุทธรณ์จะตัดสินอย่างไรนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคดีก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์นะครับซึ่งในส่วนนี้ผมก็เข้ามารับผิดชอบอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงนะครับจะมาอัปเดตแจ้งข่าวกันอีกทีนึงนะครับว่าศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าอย่างไรครับ